สวัสดีค่ะ คือ <laughs> เป็นตัวแทนที่ <laughs> จะบอกว่าช่วงแรกๆก็ไม่ค่อยเอาไหนไม่ค่อยเรียนรู้อะไรเท่าไหร่ค่ะ <laughs> แต่พอได้เรียนรู้แล้วอย่างเช่นวันนี้ค่ะ ถึง product ของเราที่อาจารย์สมชายพูดอะคือมีความรู้สึกว่าตัวเองอะอยากซื้อมากๆให้กับตัวเอง แล้วก็คนที่เรารู้จัก แล้วก็คนที่เราบางคนที่เราขายไปโดยที่เราไม่มีความรู้อะค่ะ อย่างเช่นประกันสุขภาพ อย่างเช่นอย่าง Elite Health อันนี้วันนี้ค่ะ คือก่อนหน้านี้เราได้ขายไป ทั้งของในคนในครอบครัว แล้วก็คนลูกค้าเนี่ยทำให้เราบอกว่าเอ๊ะเราจะกลับไปขายเขาใหม่ยังไง ที่จะเอา Elite Health ไปให้เขาไปแทนที่ประกันสุขภาพเดิมยังไง เพราะว่าในทางรายการที่เราทำไปทั้งที่เราไม่มีความรู้เนี่ยมันพลาดไปแล้วอะไรเงี้ย อันเนี้ยก็เป็นคำถามอีกคำถามหนึ่งว่าเราจะทำยังไงกับการที่เราจะไปขายให้เขาอีกเพื่อให้เขาไม่ได้มี Elite Health แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรามองเราเคยคำนวณแล้ว Elite Health มันเบี้ยสูง เราก็ไม่กล้าที่จะพูดกับเขา พอมารู้ถึงประโยชน์ของ Elite Health ในวันนี้เราพลาดไปเยอะ เราอยากจะพูดให้เขาซื้อ เราอยากจะให้เขาได้รับประโยชน์มากๆจาก Elite Health แล้วก็แบบประกันอื่นๆที่อาจารย์สมใจพูดไปอะค่ะขอบคุณค่ะ